วันนี้เรามาตรวจ RT-PCR นะคะ ก่อนแข่ง มีคุณหมอมาตรวจให้นะคะ พร้อมมาก โบรอดเปล่า
ดีค่ะอะไรนะคะ
รอดไหม
รอดค่ะทีมเราต้องรอด
แล้วช่วงนี้คือโบไม่ค่อยได้ขนมเลยค่ะทุกคนเพราะโบไม่ยอมออกกล้องพี่เห็นไหม
ทำไมอะคะ
ทำไมหนูไม่ได้ขนมอะคะบอกดิ
พี่นัทไม่ค่อยถ่ายเห็นหนูค่ะ
<laughs> เดี๋ยวมารอดูกันจ้า เตย มีคนฝากขนมมาให้ แล้ววันนี้นะคะเราตรวจโควิดนะคะขอบคุณผู้จัดการทีมนะคะเลี้ยงอเมซอนจากร้านพี่วรรณานะคะพหลโยธิน34นะคะ จริงๆบ้านอยู่ปากเกร็ดนะคะขับไปซื้อที่พหล34เพื่อมาเลี้ยงสุพรีมนะคะ รามคำแหงค่ะน่ารักมากๆเลยนะคะวรรณาแถมมาบ้างไหมเนี่ยวรรณา ไม่แถมเดี๋ยวจะต้องไปบุก กำลังตรวจแล้วจ้า ของใหม่มามากระรองวาเลนไทน์พี่หน้องใส่เสื้อสีชมพูมารับด้วย
ขอบคุณนะคะจากน้องสาวใช่วาเลนไทน์นะคะเราต้อง เดี๋ยวเราจะแกะรีวิวนะคะ
น้องๆในทีมยังไม่ได้เลยอ่ะมาการองอ่ะใช่ไหมนุช
อันนี้ไง
บอกคุณโอปอหน่อยอยากได้มาการอง
อ่ะลองอ่ะแจกคนละอัน อ่ะแจกคนละอัน
พี่หน้องหุยใจดี แจกคนละอัน
มาแจกคนละอัน
มันต้องกินกับน้ำชาชาฝรั่งเศส
อ้าวแจกคนละอัน สอง
มากระลองมากระลอง
ไอชิมอันเดียวพอ
<laughs>
กินเยอะเปลือง
ใครเล็กเหรอ มีคนบอกว่าพี่เล็กไม่ค่อยพูดก็เลยอยากให้ขนมเยอะๆว่างั้น นั่นนะ <laughs> ใส่เสื้อชมพูมารับธีมวาเลนไทน์เหรอคะ
ใช่ค่ะสวัสดีวันวาเลนไทน์
น่ารักมากให้พี่ก็กี่อัน
หนึ่งอันพอ
อันเดียว
อาจารย์นิพนธ์แจ่มแจ้งค่ะ
Happy Valentine น่ารักมากเลยค่ะดูเป็นคนดี
แล้วฉันกินอะไรอ่ะฉันหมดแล้วอ่ะ
เธอก็เอากล่องอีกกล่องหนึ่งไง
ฮันพี่ตา
มันเกิดใครคะ
วันเกิดน้องสอง
อุ้ยอุ้ยดับ
เฮ้ยระวัง Happy birthday to you เฮ้ยเอาดนตรีเดียวกันหน่อยดิ อ่ะ3 4 Happy birthday to you Hey hey ให้จันยะอวยพรก่อน
ในวันคล้ายวันเกิดของสอง นะก็ขอให้มีความสุขนะครับ แล้วก็
สาธุ
หายเจ็บหายป่วยนะครับกลับมาแข็งแรงทุกวันเพื่อทีมและขอให้ได้แชมป์นะครับและขอให้เฮงรวยๆนะ
สาธุ
พบแต่สิ่งที่ดีในชีวิต
Happy birthday to you อาเป่าเค้ก ดอยที่อินโดเขาบอกว่าวันเกิดต้องเอาไข่ตีหัวจริงๆต้องทุกคนในทีมนะ มันจะเป็น มันจะทำ พี่น้องบอกว่าถูพื้นด้วยนะแป้น เคยเขาเชื่อว่าไข่จะทำให้มีแต่เรื่องดีๆเข้ามา ต้องจริงๆต้องปาเลยนะ
เกิดในโซนพี่เลี้ยงไข่ไว้ทุกคน
เฮ้ยเรานัดเจอกันเชียงรายเว้ย ครบรอบกี่ปีแล้วดอย
32
เฮ้ยสอง
23เองค่ะ
23นะคะกี่รอบคะพี่น้อง
เหลือ23เองเหรอ
กี่รอบคะ
ฉันคิดว่าแก24 25 26แล้วนะ
23กับ40นี่ห่างกันกี่
เดี๋ยวนะ อะไรนะ
ยัง39
23ถ้ากลับกัน32 10 ปีแล้ว
อันนี้เท่าไหร่
โอ้ยังไม่ถึงครึ่งเลย
20 ปีนะ อุ้ยสงสารน้องมากเลยดูหัวนะคะ
ตกลงเท่าไหร่อายุไอ้สอง
หมักผมไปเลยสิคะ ขอบคุณ
23
แฟนๆนะคะวันนี้มันเกิดน้องดอยนะไอ้น้องสองน้องสอง
23รถไอ้ เลขรถไอ้
อาจ้า
เลยเลขรถไอ้
อาจ้า เล่นเองเก็บเองจ้า
25เหมือนกัน
ใช่ชนไปแล้ว
เล่นเองเก็บเอง วันนี้ก็หมักผมไปเลยนะ
จะกลับยังไงอะ
<laughs>